กูว่าทำไมกูหาไม่เจอดิ แล้วทำไมกล้องกูไม่ติดอีก
วิดีโอไลฟ์
โอ้ my god
เพิ่งเสียบเพิ่งเสียบ เพิ่งเสียบ
ไม่ติดแล้ว Desktop Audio ยังไม่ติด
อ่า desktop audio ต้องไปเปลี่ยน อ่า นั่นน่ะ
อันไหน
เอช ดี เอ็มไอ นั่นแหละ
ใช่หรือเปล่า
นั่นไง มาแล้วล่ะ ใช่ไหม เสียงมา
มันมันใช้เสียงของเกมหรือเปล่า เออ ใช่ แล้วกล้องกูกล้องคาเมล่า
โต๊ะนี่โดนมาแพงวะพี่
อ๋อ มาแล้วหมื่น
อยากได้เหมือนกันนะแต่เฮียลูกกดเล่นแน่เลย
หมื่นกว่าเหมือนกัน
ไม่ค่อยได้
ทำไม
ไม่ค่อยได้ทำงานที่บ้านเลยแล้วด้วย
อืม ไม่จำเป็นกูก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอก
ซื้อเพื่อความเซียน
เออ ตอนนั้นเพิ่งได้บ้านใหม่ก็เลยเนี่ย
<laughs> สักหน่อยอะ
เออ มันครอปแปลกๆไว้เหี้ยเอ้ย อ๋อ ตำแหน่งมันเพี้ยนนี่เอง
ใช่
จริงๆมันถูกอยู่แล้วนี่หว่า
มันทุกอย่างมันไม่ได้ ตอนนี้มันไม่ได้อยู่ที่เดิม
เออ
เราแค่ลองลองเอาภาพออกมาลองก่อนไง ไอ้ตรงอื่นเดี๋ยวค่อยเซต เราแค่อยากรู้ว่าถ้าเล่นๆไปแล้วเดี๋ยวมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
โอเค อ่ะ กูตีมไปแล้วนี่
เอาลิงก์ส่งมา เพราะผมเข้าไปดูมันก็จะไม่เห็น
ไม่ขนาดกูเข้าเองกูยังไม่เห็นเลยเหี้ย ไม่เห็นขึ้นเลย แล้วกูเข้าไปยังไงถึงจะเจอเนี่ย เนี่ยขนาดอยู่ช่องตัวเองกูยังไม่เห็นเลย
ไม่ไม่น่าเห็นต้องจากหน้าที่ stream เมื่อกี้ป่ะ ว่ามันจะเอาลิงก์ออกมายังไง
โอ้ยแล้วหน้าที่ stream แล้วกูจะเอาลิงก์มายังไงอะ
นั่นไงบนหัวนั่นนะ YouTube ข้างบนนั่นนะ ข้างบนนู้นเลยนะ
มานี่ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอเอาของอะไรอ่ะ
นี่มันหน้า stream ปกติมัน มันต้องเห็นแล้วนะ
refresh ดู ไม่เคยทำซะด้วย
เอ้าทำไมไม่ขึ้นวะ
เพราะถ้ากดถ้ากดไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวคนอื่นเขาเห็นหมดว่าทำอะไรอยู่
แปลกว่ะทำไมไม่ขึ้นวะ ตัวเองต้องมีลิงก์ของตัวเองดิ นี่เหรอแชร์
เออ นั่นไง copy link ข้างล่างพี่ นั่นแหละ
ประเด็นคือของตัวเองไม่เห็นได้ไงวะงง
Secret จ้ะ
ชัดปะ ได้ยินเสียงปะ
เนี่ยภาพมาประมาณนี้ดีกว่าเดิมไหม
อันนี้ลองเปลี่ยนเป็นไอ้นี่
ภาพมาประมาณนี้ดีกว่าเดิมไหม
มันเหลืองเหลือง <laughs> ที่จอมัน
เออเออผมผมตั้งจอเหลืองไว้ เออเออผมผมตั้งจอเหลืองไว้
มันก็ดูโอเคอยู่นะ
เนี่ยก็ลองลองลองปล่อย stream เล่นไปสักพักดูว่าภาพมัน มันมีฉีกไหม แต่ความรู้สึกเหรอ
เสียงยังได้อยู่ปะ
ได้
อย่างได้หมด
อ๋อแต่พี่ปล่อยออกมาแค่เจ็ดสองศูนย์ด้วย
ไม่ดิ
ใช่ป่ะ
ไม่สิปล่อยเต็มไม่หรอ
อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงดิ เออได้ได้พันหกพันแปดสิบ
ชัดกว่าเดิมปะ
ดูดีกว่าเดิม ปกติไอ้ตรงชื่อ NutYo อ่ะมันจะมีขอบแบบเบอร์เบอร์ผ้าผ้า
ตรงไหนนี่เหรอ
ไอเออตรงนั้นน่ะขอบมันจะไม่คมตรงนั้นน่ะ
เออมันก็ดู
ใช่ไหมดูภาพมันคมขึ้นป่ะ
อืม ไอ้ตรงนี้ก็ยังเบลออยู่เพราะว่ามันเป็นที่ตัว
เป็นเป็นที่จอพี่ถ้าดูที่จอมือถือยังคมเว้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่เว้ยมันเป็นที่จอที่ stream ขึ้นมาแน่เลย
อ่าใช่ก็มีส่วนแต่ถ้าจอคนดูตอนเนี้ยคมเลย
ลองลองเล่นดูไหมล่ะกระตุกป่ะ
เออลองลองฟาร์มดันลองอะไรก่อนก็ได้ เพราะเพราะไอตอนที่ออกมา YouTube แล้วมันไม่เกี่ยวแล้วอันนี้เรื่องเป็นที่เซิร์ฟเวอร์ YouTube แล้ว
อืม โอ้ไม่ได้ไม่ได้การ์ดจอพัง ต้องขายกูจะรับผิดชอบไหมเนี่ย
รู้จักใหญ่ บี สิบไหมครับ ลื่น ลื่นถ้าอยากชัดกว่านี้พี่ต้องปรับ bitrate
ปรับ bitrate อีกอ่ะ
ไอ้ตรง bitrate ให้มันสูงขึ้นถ้าอยากชัดแต่ถ้าตอนนี้ก็ชัดแล้วนะ
อืมชัดแล้ว
อืม ไอตอนที่ลง arena ไอพวกพวกไอพวกพวกอะไรวะเอฟเฟกต์อะไอตอนนั้นอาจจะเห็น จะเห็นว่ามันจะไม่ค่อยสวย
ลองดูดู replay
ไอตอนที่ลง arena ไอพวกพวกไอพวกพวกอะไรวะ
เสียงก็ปกตินี่หว่า
ปกติ
ปกติไมค์มันจะมีปัญหาหน่อย
ไม่อะไรไม่หมาป่าปะเนี่ย
ไม่รู้มีคนเอามาให้
ชัดนะโพ ชัด เฮ้ยเอฟเฟกต์สวยกว่าเดิม มันดูคมขึ้น แสดงว่าก่อนหน้านั้นพี่ stream ด้วยซอฟต์แวร์มาตลอด
โอ้ยแย่เลยยังไม่รู้เรื่องเลย
ดูดูภาพในจอมือถือดิ
อืม
ไอ้เหี้ยดีกว่าเดิมเยอะเลย
คมกริบเลย
เหี้ย ดีจัด ดีจัด
โอ้ my god ครับ ก็ต้องรอเก็บตังค์ไปก่อน ถ้ายังใช้ได้แบบนี้อยู่ก็ยังไม่ต้องเปลี่ยน
ใช่
เพราะว่าตอนนี้เครื่องเฮียนี่กูก็ใช้แค่ stream เกมเฮียนี่แหละ ไม่ได้เล่นเกมอะไร
จริงถ้า
ก็ไม่น่าจะมีปัญหา
ถ้าแค่ตี Dota แค่อะไรเงี้ย
ดอทไม่ได้ตีด้วยซ้ำ
ก็ เออ
เล่นแค่เกมเฮียเนี่ย
เกมหมา
เออ เกมส้นตีนเนี่ย
จริงถ้าถ้าไม่ได้อะไรมากนี่ก็เอาอยู่พอการ์ดจอมันแรง
ตัวนี้ไง
การ์ดจอเอ้ยไม่ใช่การ์ดจอ ซี พียูซี
เออ
พี ยู มันแรง เนี่ยแหละข้อได้เปรียบซื้อของแรงแต่แรกบอกเมียไม่ค่อยเข้าใจตอนซื้ออะ ซื้อเหี้ยอะไรแพงขนาดนี้ มันไม่เข้าใจหรอกผ่านไปสี่ห้าปีมันมีผล
อืมสิ่งไม่นานแล้วนะเนี่ยยังนี่อยู่เลย
เออ ผ่านไปสี่ห้าปีมันมีผล ซื้อ ซีรีส์อะไรอะ Ryzen สาม Ryzen ห้าโอเคตอนนั้นมันดี
อืม
แต่สี่ห้าปีข้างหน้าแม่งไม่ไหว พี่จำเลยเครื่องที่ผมซื้อจากประธานซื้อกับประธานนะ เอ็ม เอส ไอ อะโน้ตบุ๊กอะแม่งยังอยู่ทุกวันเนี้ย
อ่า ของกูที่ได้มากูให้โต้งไปแล้ว
Predator ใช่ไหม
<laughs>
ของผมแม่งยังใช้ได้อยู่เลย
อืม
ด้วยความที่เราซื้อแบบสเปคสุดนะตอนนั้นน่ะ
อ่า
ไอ เจ็ด ซื้อโน้ตบุ๊กใหม่
อ่ะ
โน้ตบุ๊กเล่นเกมก็ยังก็ซื้อ Ryzen เจ็ดมา
อ่า
ไอ้ที่นี่เครื่องทำงานที่เอามา
อ่า
ก็ ไอ เจ็ด
มีกี่เครื่องเนี่ยมันจะสะสมไว้ทำไมเยอะแยะ
เรามี MacBook อีกเครื่อง
เอ้โห
เวลาไปทำงานอ่ะเครื่องเนี้ยผมจะวางอยู่กับในห้องเซิร์ฟเวอร์
อ๋ออันนี้วางเทียบเลย
อันนี้ อันนี้ Infinix ซื้อมาหมื่นหก
อินฟินิก อืมแรงว่ะ
ไอ เจ็ด แรมแปดกิก
เน้นแบบพกพา
ทำงานเออนะเน้นทำงานจริง
เออนิ้วไม่เบียดอะไรสัตว์
ๆอันเนี้ยผมจะเสียบสายแล้ววางอยู่ที่ห้องเซิร์ฟเวอร์
อ่า
แล้วเครื่อง MacBook อะผมจะถือ เพราะว่า
อ่า
MacBook อะไอระบบนิเวศของ Mac แม่งดีกว่าไงมันสามารถต่อเน็ตเข้ามือถือเราได้เร็วกว่าถูกว่าไม่ต้องไปเดินหาแบบหา
เบากว่า
Wi-Fi ก่อน
อ่า
แล้วเราก็จะรีโมทจาก MacBook มาที่เครื่องนี้ เราใช้เครื่องเนี้ยดูว่าดู ไอ พี ในเซิร์ฟเวอร์ว่าง่ายๆอ่ะ เพราะ MacBook